เดี๋ยวจะเริ่มจากการใช้ EE Cushion คุมมันแตงโมนะคะ SPF 50 PA 3+ จาก JULA'S HERB นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็น cushion ที่ ให้ความปกปิดเนี่ยได้แบบกริบมากๆเลยนะ กริบแบบจริงๆเลยนะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความแบบบางเบาเกลี่ยง่ายนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปทั่วบริเวณใบหน้าของเราเลยนะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้คอนซีลเลอร์กันนะจากศรีจันทร์ Skin Essential Concealer เบอร์ 110 หรือว่าสี Sand นั่นเอง โดยลุคในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยในการทำเป็นไฮไลท์หรือว่าจุดสว่างบนใบหน้านั่นเอง จากนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาเซตแป้งฝุ่นกันให้ทั่วใบหน้านะจาก Pond's Blurring Filler Translucent Powder เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงสีเนื้อนะคะที่มีเนื้อเนียนละเอียดนะคะ มาปัด contour กันด้วย Oh My Blush นะคะ by 2P Original เบอร์ 15 หรือว่าสี contour นะ โดยที่เราจะปัดไปให้ทั่วใบหน้า แล้วก็รวมถึงใช้ในการ contour จมูกของเราด้วยเลย ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาแต่งตากันด้วย palette จาก You Can Be My Honey นะ โดยที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นจากการใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะในการทำเป็น transition color นั่นเอง โดยที่เราจะลงไปทั่วบริเวณเปลือกตาทั้งสองข้างเลย จากนั้นนะคะใช้แปรงพุ่มสะอาดนะแตะสีเนื้อนะ แล้วก็มาเกลี่ยเก็บขอบสีที่เราลงเอาไว้นะเพื่อที่จะทำให้ขอบของสีเนี่ยมันมีความนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เราก็มาแตะสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งนะคะมาลงเน้นไปที่บริเวณหางตานะ แล้วก็กลับมาใช้แปรงที่เราได้ลงสีน้ำตาลอ่อนเอาไว้นะคะมาเกลี่ยเก็บขอบของสีน้ำตาลเข้มอีกรอบนึงนะก็คือทำไปแบบนี้สลับกันไปมาจนกว่ามันจะมีความเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็จะมาใช้สีน้ำตาลอันเดิมนะคะมาลงที่บริเวณใต้ตาล่างด้วยนะโดยที่เน้นไปที่บริเวณหางตาเหมือนกันนะคะแล้วก็เหลือจากในแปรงเท่าไหร่เนี่ยก็จะค่อยๆเกลี่ยไปให้ทั่วทั้งบริเวณใต้ตานะ จากนั้นนะคะมาใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดนะคะมาลงเจาะเป็นคัตครีสนะบริเวณที่หางตาเหมือนเดิมเลยนะคะทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างเพื่อที่จะเพิ่มมิติให้กับดวงตานั่นเอง เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาใช้ไฮไลท์ที่เป็นสีน้ำตาลอมทองทองหน่อยนะมาเพิ่มความประกายวิบวับให้กับดวงตาของเราโดยที่เรานะคะจะลงไปที่บริเวณหัวตาจนถึงกลางตานั่นเอง รวมถึงใช้ตัว shimmer เนี่ยนะคะทำเป็น dolly eye ใต้ตาด้วยเลยนะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแตะ shimmer ที่เป็นสีสว่างที่สุดนะคะมาลงเพิ่มไปที่บริเวณหัวตา กรีดอายไลเนอร์กันนะคะด้วย Browit Duo Brow and Eyeliner เบอร์ 02 หรือว่าสี Just Coffee นั่นเอง เดี๋ยวจะไปดัดขนตาแล้วก็มาปัดขนตากันด้วยมาสคาร่านะคะจาก Maybelline New York Hyper Curl Waterproof สี Very Black นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยจ้า จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดขนตาปลอมกันนะ ซึ่งขนตาปลอมในลุควันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นแบบธรรมชาติแบบที่เห็นในคลิปวิดีโอเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเขียนคิ้วกันด้วย palette แต่งตาเนี่ยนะคะ โดยที่จะใช้สีน้ำตาลอ่อนมาลงให้ทั่วคิ้วของเราเลย ปัดคิ้วกันด้วย Brow Cara นะคะจาก Cathy Doll Shine Bright เบอร์ 02 หรือว่าสี Light Brown เดี๋ยวจะกลับมาใช้ Brow It นะคะ โดยที่รอบนี้เนี่ยเราจะใช้หัวที่เป็น eyebrow นะ มาเขียนสกิดเส้นขนคิ้ว เดี๋ยวเรานะคะจะมาใช้ bronzer นะคะจาก palette ODBO Highlight and Contour Pro Palette เบอร์ 01 ซึ่งจะเป็นสีน้ำตาลที่ออกแบบส้มๆหน่อยนะคะ มาใช้ในการปัดแก้มในวันลุควันนี้นะ แตะไฮไลท์นะคะที่เป็นสีออกแชมเปญแชมเปญหน่อยนะคะใน palette เดิม แล้วก็มาลงในจุดที่เราต้องการจะไฮไลท์บนใบหน้าเลยนะ จากนั้นนะคะลิปสติกของเราในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการลงพื้นปากนะคะด้วยลิปสติกจาก Revlon เบอร์ 325 หรือว่าสี Toast of New York นั่นเองนะ เดี๋ยวเรานะจะใช้นิ้วเนี่ยในการเกลี่ยเก็บขอบนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยในการซับความสดของสีออกนะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมความชุ่มฉ่ำให้กับปากของเรานะคะด้วย For You Two Mineral Tint Oil เบอร์ 03 หรือว่าสี Freckle Nude นั่นเองนะ
Ring the alarm 이리 올라타 다 어서 타.
What you want, what you need, I deliver.
시간을 따라 move it, you'll be mesmerized. Ring the alarm 자리의 분위기 올라타.
Don't put up that fire, keep it little.
자리야 모두 다 여기만 봐 눈 못 떼.